สวัสดีค่ะ
ถามว่าสามเดือนไหมก็สามเดือนนั่นแหละแต่ว่า ก็ยังมีภารกิจอยู่ แต่ว่าวันที่ห้าผมจะกลับมาภายในวันที่ห้า
อืม
แต่นี่มาบึ่งที่พักเอาของมา
อ๋อ
อืม
ไว้มีเสื้อผ้าหน้าแพรอะไรแบบนั้นล่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็ทำความสะอาดอะไรต่างๆเนาะ แต่ว่ามาครั้งนี้ตื่นตาตื่นใจนะ
ว่า
แบบพัฒนาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ เรามองย้อนกลับไปเนาะแต่เก่าเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะแต่พอมาวันนี้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นสิ่งที่ดีๆนะจากการพัฒนาต่างๆก็ถือว่า
อืม
ลุงช่างกับป้าสวนผักแล้วก็ พี่น้องยูทูบเบอร์เฮาก็ซึ่งอยู่ในพื้นที่เนาะถือว่าสุดยอดเลย
จ้ะ
ก็ทุกครั้งก็เห็นเพื่อนๆเฮาไล่สด ทำตรงนั้นตรงนี้ก็โอ้ดีโอ้ดีใจ แม้ว่าจะไม่ได้มาแต่มาหัวใจเฮาก็อยู่ตรงนี้ นะครับบรรยากาศแบบนี้เป็นบรรยากาศแรกๆเหมือนที่เราเคยมานะ
จ้ะ
อืม
จ้ะ
ตอนที่เรามาแรกๆมันจะบรรยากาศแบบนี้
ฝน
อืม
นะครับ
ตกแบบนี้บ่เพื่อน
ครับแต่ว่ามันจะเป็นป่าเป็นไร่เป็นนาหาเห็ดหาหยังและ
ป่าป่ามัน อืมอืมอืม
ป่ามัน
อ่าแล้วก็ฝนตกดี
อืม อืม
ตอนเช้าๆมาแบบนี้บ่ายๆมาก็ อันนั้นจะร้อนๆหน่อยค่ำๆมาก็เอาแล้ว
อืม อืม อืมตก
อืม
ประมาณนั้น อุดมสมบูรณ์
อืม
ป้าชาวบ้าน
แล้วก่อนเลยป้าทำไมยังไม่
เสือจะจะมีทั้งหมดแปดคำถาม
เออถามก่อนเลยถามเลย
อ่าถามเลยแปดคำถามถามเลยแปดคำถาม
ถามเลย
เอาเต็มที่แล้ว
อ่ะคำถามแรก แล้วการเดินทางไป ทอดพระป่าที่พิษณุโลกจะได้ไปกับเขาไหม
เพราะในข้อนี้คือไม่ได้ไปด้วยนะครับแต่ว่าก็ ส่งหัวใจส่งพลังแห่งบุญทานการกุศลร่วมด้วยนะครับ เพราะว่ายังมีภารกิจตามที่ ได้เรียนพี่น้องไปแล้วเนาะ ว่าผมจะเดินทางกลับมาภายในวันที่ห้า คือต้อง จะได้ไปกรุงเทพอยู่นะ
อ๋อ
ก็มีภารกิจประมาณนั้น แต่ก็ได้ร่วมต่อยอด ในนามช่องทางบ้านนอกเด้อตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา แล้วก็ ทราบว่ามื้อนี้เพิ่นเป็นมื้อสุดท้ายบอกมื้อเมื่อคืนเนาะ
เมื่อคืนวันนี้จะไม่ได้ไลฟ์แล้ว
ครับก็ ส่งความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้
อ่ะถามอีก
ปัญหาช่วง ช่วงที่ผ่านมาที่ไปทำตลอดระยะเวลาสามเดือนมีอะไรที่ สำเร็จลุล่วงไปแล้วบ้าง ที่มันไม่ต้องกังวลแล้ว
อืม
หรือว่ามันยังมีอะไรที่ยังต้องน่าห่วงอยู่ที่แบบ อืมมัน มันเป็นปัญหาหนักอยู่ในในสำหรับตัวเราเนี่ย
คือในส่วนของเอ่อเรื่องราวต่างๆเนาะก็ ผ่านไปในหลายเรื่องอยู่แต่ก็ยังมีบางเรื่องที่ต้องเอ่อดำเนินการต่อไป นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เอ่อ ตลอดระยะเวลาเนาะสามเดือนนะครับก็ได้ เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอากับคือฮอดอยู่ทางนี้อยู่ตลอดนะแต่ว่า ด้วยความที่มัน เอ่อ เรื่องเวลาเรื่องต่างๆก็สำเร็จไป ในบางอย่างที่เราได้เคลียร์ไปแต่บางอย่างก็ยังอยู่เพราะมันเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องไป ประมาณนี้ครับ แต่ <coughs> ก็ต้องดำเนินการต่อไป สู่ต่อไปนะ
อืม
ครับ ก็ต้องขอบคุณที่เป็นห่วงเป็นใยแล้วก็ ให้กำลังกำลังใจ
แล้วมารอบนี้จะอยู่นานไหมฮะหรือว่าอาจจะต้องมีช่วงเวลาที่ต้องไปทำแบบนี้อีก ต้องต้องลาลุงไปนานไปนานอีก
ในระหว่างนี้คงยังยังบ่มีเอ่อ ตัวใดที่ต้องได้นั่นก็จะดำเนินการต่อไปเหมือนที่เราเคยอยู่เคยอาศัยปกติ
อืม
ยังยังบ่มีว่าต้อง อันนั้นแต่ว่าถ้ามันเป็นช่วงจังหวะเวลานะครับอาจจะมีช่วงสั้นๆหรืออะไรต่างๆจะได้ อันนั้นอยู่ เหมือนกลับบ้านเหมือนอะไรภารกิจต่างๆที่เรามีอยู่ครับ
อืมปกติ
จ้ะ
นี่เป็นคำถามจาก เอฟ ซี นะฮะเดี๋ยวถามให้ เอฟ ซี เลย ลุงพันธุ์ผอมขึ้นไหมจ๊ะ
ก็
พร้อมค่ะ
ครับผม เอ่อแต่ก่อนน้ำหนักจะอยู่ที่ เอ่อหกสิบห้า
อืม ตอนนี้เท่าไหร่
คิดเยอะจัง
หกแม่นแม่นหกหกสิบแปดไหม หกสิบแปด
อืม อืม
แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่หกสิบสาม
อืม
อืม
หกสิบสามแต่ว่าความจริงน้ำหนักอ่ะจะอยู่ที่ เดิมน่ะคือห้าสิบกว่า ห้าสิบห้า
อืม
ก็ถามว่าผอมลงไหมผอมลงครับ แล้วก็อีกอย่างก็คือ เขาเอื้อนมาอย่าง กินน้อยลงอะนะ
อืม
ก็เสื้อผ้าเก่าๆก็สามารถใส่ได้
อืม
อย่ามาย่ากินน้อยลงอย่ากิน
ผมแม่นไกลเราคือ
กินน้อยลงอย่า
เยอะ
<coughs> คือมันมัน
กินเยอะใช่ย่าเนี่ย
กินจุ๊บกินจิ๊บ
มันอึดอัดอะนะ
อืม
อ่าก็เลยเอาจังหวะนี้แหละ
อืม
ที่
อืม
อันนั้น คือแต่ก่อนเนี่ยกินเต็มที่เนาะแต่ตอนนี้ก็คือเราต้องกินน้ำกินอะไรก่อนแล้วก็ กินข้าวเผื่อไว้ประมาณอยู่ เผื่อน้ำด้วยนะ
อืม
คือ
อืม
ทุกอย่างเนี่ยแซ่บอร่อยหมด
อืม
อ่าโดยเฉพาะตำเจียวหัวโปกนี่หูเที่ยงซี่เลย <laughs> ข้าวเหนียวฮ้อนๆ
วัน วันนี้เราได้ได้กินตำเจียวโคโปกแล้วเพื่อนเอ้ย
ครับ มาพบเพื่อนก็ดี
เสือนี่แหละ
ค่ะ
อกดีใจนะ
อ้วนเอาอ้วนเอา
ทุกคน
อืม
ครับ
คำถามต่อไปจาก เอฟ ซี นะเมื่อกี้นะครับถามว่า ทำไมลุงพันธุ์ดูหนุ่มขึ้น
อ่า
ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ได้สอบถามคำถามนี้เนาะ
เออ เออ
พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ถามมานะครับก็
อืม
เป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นด้วยเช่นกันนะครับพี่น้อง ก็ <coughs> ห้าสิบห้าปีเนาะ ก็อยู่รุ่นเดียวกับเพื่อนเพราะว่าผมเกิด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสอง
อืม
กุมภามีนาเมษาพฤษภาก็สามเดือนกว่าเนาะ สิบห้าปีสามเดือนครับ
ยากจะเดือนพฤษภา
ไม่ย่าจะเกิดเดือนธันวา
เออของเพื่อนนี่เกิดธันวา
อ๋อธันวา
ธันวา
เพื่อนเกิดก่อนเรา
อืม
โอ้น้องเล็กเหรอเนี่ย
ฮะ
ย่าน้องเลย
น้องเล็ก
เออเออคือด้วยด้วยที่แบบว่าอีกอย่างเขาเขาเรียกว่าอย่างคือมีช่วงได้พักบ้างนะ
อืม
อืม
มั่งได้พักแต่ว่าถามว่าสุขภาพดีขึ้นไหมดีขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อสำคัญอย่างหนึ่งคือต้องขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อนด้วยที่เพื่อนได้ให้การสนับสนุนในส่วนของผลิตภัณฑ์ของมนต์อุบลทรัพย์โดยเฉพาะกาแฟครับ
อืม
อืม
กาแฟผมก็ทุกวันนะ
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของสบู่ฮันนี่โซฟเนี่ยก็ใช้โดยตลอดนะครับก็จะมีความแตกต่างนะก็ถือว่ามีความเจ้าของอายุมากขึ้นเนาะอย่างของผมนี่ผมจะมีเม็ดสีนะอยู่ในหลังมือ
อ่า
อันนี้คือเป็นโดยธรรมชาติ
อ๋อ อ่าอ่า
แต่ว่าแต่ก่อนนะมันจะดำเลยนะ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้มันขาวใสยิ่งเห็นมากขึ้น
<laughs>
ก็เพราะว่าในส่วนของกาแฟนะ
อืม
กาแฟของไอ้
อืม
พี พี เฮานี่
ครับ
ขั้นต่ำก็คือวันละหนึ่งซองแต่ทุกครั้งไปก็คือซองซองกูละ
อืม
เออเช้าเที่ยงแรง
กินแล้วมัน
ถ้ากินข้าวเลย
กินแล้วมันมันเหงื่อมันออกดีเนาะ
ครับผมแล้วก็อีกอย่างมันทำให้เรามีความรู้สึก
ใช่ อืม
บ่ค่อยหิวด้วยนะ
อืม
ก็เลยกินข้าวได้น้อยลง
อืม
แต่ย่ำแซ่บกับไม่ได้สนคือกันนะเอาเต็มที่แล้วก็ในส่วนของสบู่นี่ก็โอเคอยู่เขาก็ใช้ประจำนะครับก็รู้สึกว่ามีน้ำมีนวลขึ้นนะ
ครับ
อืม
อืม
อันนี้คือสุขภาพร่างกายนะแต่ปัจจัยสุขภาพก็กำลังหากันต่อไป
<laughs> จ้ะอ่ะเป็นกำลังใจให้เพื่อน
ครับผม
จะอย่าลืมขยันลงคลิป
เออ
ครับผมก็ประมาณนั้นแหละ
อืม
มาใหม่ๆก็เด้งหน่อยไปใหม่ๆมาหลังๆนี่มิชลีด
จะ บอก มีดจิตเลยบอก
เออ
อืมสำหรับคลิปนี้
ก็ใน
เอฟซี
ก็ประมาณนี้นะ
ส่วนสำคัญอีกตรงนึงนะเราก็ต้องขอบคุณพี่น้อง
ให้กำลังใจ
เอฟซีด้วยคือ
นะลุงพันธุ์นะฮะ
กำลังใจลุงพันธุ์นะ
คือในส่วนคลิปนี่เนาะ
เข้าไปดูคลิปเนาะ
ให้ดูคลิปให้ลุงพันธุ์ด้วยนะคะ
ตาม
อืมใช่
เอฟ ซี
ครับผมขอบคุณครับตามที่เราสังเกตเนาะก็คือพี่น้อง เอฟ ซี เอฟ ซี ของลุงของป้าเนี่ยนะนะครับ เอฟ ซี ลุงช่างป้าโซนผักที่อยู่ทั่วไทยอยู่ทั่วโลกนอกเหนือจากเพื่อนเบิ่งเพื่อนอะไรต่างๆแล้วสำคัญที่สุดก็คือเพื่อนยังดูรายละเอียดในส่วนของโฆษณาให้เราด้วย
ช่วยติดตามให้เราด้วย
อืม
ครับตรงนั้นคือเป็นการที่ด่านหรือว่าเป็นเอ่ออันนั้นแต่ว่าถ้าอยู่ข้างนอกผมสังเกตได้เลยนะนะครับอยู่ข้างนอกนี่ก็จะเป็นแบบว่าอาจจะมียอดวิวแต่ว่ายอดที่เพิ่นที่ด่านในเฮาอ่ะแต่บ่มีนะ
พิเศษ อืม อ่ามันจะสู้เหมือนเราอยู่ที่นี่ไม่ได้
เป็นเป็นแบบนั้นแน่น
สวย
อันนี้คือความเป็นจริงตั้งแต่ไหนแต่ไรมานะ
คลิปนี้ก็
ถูกต้อง
ประมาณนี้นะคะ
ตั้งแต่อยู่ที่กกอกคือกัน
ถอรหัสลุงพันหมดเปลือกเลยนะคะ เอฟ ซี วันนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปให้กับ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีนะคะ
พวกเราทุกคนทุกช่องนะครับ